ที่ร้อยเมตร
เออได้ได้
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องพระคำข้าวองค์แรก <coughs> ตอนที่หลวงพ่อสร้างวิหารร้อยเมตรนี้ หลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวข้าจะสร้างพระแบบสมัยที่ข้าอยู่กับหลวงปู่ปาน เวลาไปไหนหลวงปู่ปานชอบให้อุ้มพระเนี่ยแล้วท่านก็อธิษฐานที่มี โยมเอาขนมจีนมาถวายเป็นหาบๆอะไรเนี่ย ทีนี้ท่านก็เสกคำข้าวไว้ สำหรับที่จะไปฉาบที่พระประธานที่วิหารร้อยเมตร เมื่อ <coughs> เมื่อเมื่อท่านทำจนครบวาระแล้วก็ ช่วงที่เสกแต่ละวันเนี่ยให้คุณนิรัตน์ตอนนั้นคุณนิรัตน์เป็นคนสั่งของให้หลวงพ่อ ทั้งหมดเลยในวัด แล้วก็เอาไปตากแดดแล้วก็เอาไปตอนหลังก็ไปบดอะไรเนี่ย ทีนี้ช่วงที่หลวงพ่อบอกให้ เอาเอาคำข้าวเนี่ยไปฉาบที่วิหารร้อยเมตรที่พระประธานองค์ใหญ่เนี่ย อาตมาก็บอกคุณนิรัตน์ว่า เออให้ให้ขยักไว้ส่วนหนึ่งนะ อย่าไปฉาบหมดเดี๋ยวเราให้สร้างเสร็จเนี่ยเดี๋ยวหลวงพ่ออารมณ์สบายจะไปถามหลวงพ่อดูว่า จะเอาไว้ทำอะไรบ้าง เสร็จแล้วก็พอหลังจากที่สร้างวิหารร้อยเมตรเสร็จ รู้สึกจะเป็นปีเนี่ยแล้วก็ท่านก็สร้างพระคำข้าวเออก็ไปบอกกราบเรียนท่านว่า กราบเรียนท่านว่า หลวงพ่อครับตอนที่หลวงพ่อให้เขาฉาบคำข้าวเนี่ย ที่ <laughs> ที่พระประธานเนี่ย ผมไม่ได้ให้เขาฉาบหมด ก็ยังขยักไว้ส่วนหนึ่ง จะไว้ทำอะไรดีท่านก็บอกก็ก็ทำ ทำเป็นพระคำข้าวองค์เล็กเนี่ย องค์องค์แรกก็คือที่วิหารร้อยเมตรเนี่ยเป็น พระคำข้าวองค์แรกในวัดท่าซุง เสร็จแล้วเมื่อทำเสร็จแล้วก็ รู้สึกว่า รุ่นนั้นพอพอปลุกเสกแล้วก็ คนก็ ลือกันว่าพระคำข้าวนี่ ทำให้ร่ำรวยอะไรดีแล้วมีคนหนึ่งเขาก็มาเล่าให้หลวงพ่อฟังว่า เขาเอาพระคำข้าวเนี่ยขึ้นมาที่ฐานว่าขอให้พระคำข้าวเนี่ยช่วยเขาขายดีๆเขาขายก๋วยเตี๋ยวได้วันละ สองพัน บาท พอตั้งแต่ได้พระคำข้าวมาเขาขายได้วันละ เจ็ดพัน บาท เล่าให้หลวงพ่อฟังที่ตอนช่วงท่านรับแขก ท่านก็เล่าให้โยมฟังเรื่อยๆแล้วช่วงนั้นนั่นออกมาแสนกว่าองค์เท่านั้นก็ จำหน่ายหมด ทีนี้ตอนที่เริ่มสร้างใหม่ๆเนี่ยอาตมาก็บอกหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับเวลาสร้างมาแล้วผมจะเก็บไว้สัก หมื่นองค์ท่านบอกโอ้ยไม่ต้องไปเก็บเยอะงั้นหรอก เก็บแค่สองสามร้อยองค์ก็พอ เสร็จแล้วพอท่านทำพระคำข้าวเรื่องนั้น ท่านก็ป่วยเข้าโรงพยาบาล เป็นโรคหัวใจ อาตมาก็เลยเก็บไว้ห้าพันองค์ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วโยมน้อยก็ ไป ตอนไปสายลมโยมน้อยก็มาถามอาตมาว่าหลวงพี่ ยังมีพระคำข้าวเหลืออยู่หรือเปล่า จ่าประมวลน่ะอยู่ใกล้ชิดหลวงพ่อยังไม่ได้เลยอาตมาก็เดินหนี ก็ไม่ตอบ แกก็เดินถามเรื่อย จนตอนหลังแกก็ไปฟ้องหลวงพ่อ พอหลวงพ่อกลับมาวัด ท่านก็คุยตอนตอนจะไปรับท่านมารับแขกตอนบ่าย ท่านก็บอกว่าเออแม่ พระคำข้าวแกเก็บไว้สักกี่องค์ ก็ตกใจนะ บอกว่าห้าพันครับ กลัวท่านเจ้าภาพบอกว่าที่ผมเก็บไว้เยอะเนี่ยเพราะว่า หลวงพ่อเป็นโรคหัวใจ ผมไม่ไว้ใจ เสร็จแล้วท่านบอก น้อยแน่ข้าเป็นโรคหัวใจแค่เนี้ยเหรอ ข้าไม่ตายง่ายๆหรอกแกปล่อยไปได้หรือยัง เสร็จแล้วบอกว่าได้ครับเดี๋ยวเย็นนี้จะปล่อยให้หมดเลย พอไปทำวัดเย็นก็ เอาใส่ย่ามไปตั้งเยอะแล้วก็ไปประกาศให้โยมที่มาทำวัดบอกใครอยากได้วันนี้มาเอาเลย พอทำวัดเย็นเสร็จก็มาลงกันแป๊บเดียวหมดเลยห้าห้าหมื่นบาทห้าพันองค์ หลวงพ่อบอกพี่ที่บอกว่าป่านนี้ไอ้แป๊ะมันนอนยิ้มแล้ว ทีนี้พอตอนที่ท่านมรณภาพเนี่ย คุยกับหลวงพี่นันว่า เรารู้กระทันหัน รู้สึกว่ายังไม่ร้องไห้เลย ก็นั่งรถมามาที่โรงพยาบาล ตอนที่จะเข้าไปกราบพระศพหลวงพ่อเนี่ย อาตมาเดินเข้าไปก็ ทวงหลวงพ่อว่า ไหนหลวงพ่อว่าข้าไม่ตายง่ายๆไง แล้วท่านก็เลยยิ้มออกมา